คุณรู้ไหมว่าผ้าแค่ผืนเดียวอาจกลายเป็นบ้านของบางอย่างได้ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าให้กลัวตอนเด็ก แต่เป็นความเชื่อที่คนไทยรุ่นแล้วรุ่นเล่า สั่งห้ามลูกหลานว่า อย่าตากผ้าตอนกลางคืน ไม่งั้นน่ะ ผีจะเอาไปใส่ แล้วจริงไหม คลิปนี้ไม่ได้แค่เล่าเรื่องผีหลอกคน แต่จะพาไปดูว่าคำห้ามนี้เกิดจากอะไร ว่ากันว่าถ้าคุณตากผ้าไว้ ผ้าจะกลายเป็นที่ซ่อนตัวของวิญญาณเร่ร่อนที่รอเวลามายืมใช้ เสียงผ้าปลิวกลางคืนอาจไม่ใช่แค่ลม แต่เป็นเสียงใครสักคนกำลังเดินหาที่อยู่ ผมโตมาในบ้านที่ยายห้ามตากผ้าตอนค่ำ ใครขืนตากก็ต้องรีบเก็บก่อนฟ้ามืด บางคืนผมก็แอบเห็นเงาดำๆตรงราวตากผ้า แล้วกล้าสาบานว่ามันไม่ได้ขยับเพราะลม คืนนี้ถ้าคุณยังตากผ้าไว้ ลองคิดดูอีกทีว่ามันกำลังตากหรือกำลังเชิญใครอยู่ ผมยังจำได้ดี ตอนนั้นผมอยู่ป.5 วันนั้นฝนตกหนักจนแม่ต้องตากผ้าไว้หน้าบ้านถึงค่ำ ยายเห็นเข้าก็เดินออกมา เอามือเท้าสะเอวแล้วดุว่า ของแบบนี้ตากไว้กลางคืนไม่ได้ แม่ยิ้มแล้วบอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเก็บ ยังไงก็ไม่หายหรอก คืนนั้นผมตื่นมาตอนตี 2ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ เหมือนมีคนเดินลากเท้าผ่านราวผ้า ผ้าบางผืนปลิวเหมือนมีมือคว้า มันไม่ใช่ลมแรง แต่มันเหมือนใครเขย่า ผมขยับไปบอกยาย ยายแค่บอกเสียงเบาๆว่า ไม่ต้องไปดู อย่ามอง อย่าทัก ผ้าผืนนั้นเป็นผ้าถุงเก่าของยาย พอสาวมา ยายเก็บไปซักใหม่ทั้งๆที่ยังชื้น ยายบอก บางอย่างมันมายืม ถ้าเราไม่ให้ก็ต้องล้างใหม่ หลังจากวันนั้น ไม่ว่าใครในบ้านก็ไม่เคยตากผ้าไว้ตอนกลางคืนอีกเลย ความเชื่อห้ามตากผ้ากลางคืน มีแทบทุกภาคของไทย คนเหนือ คนอีสานจะบอกว่าผ้าที่ตากกลางคืนนั้นจะดึงดูดผีเร่ร่อน หรือผีไม่มีญาติ วิญญาณเหล่านี้เชื่อว่ามักหาที่อยู่ ผ้าเปียกหรือผ้าแห้งก็ไม่ต่างจากผ้าห่อศพ ถ้าเอาไปใส่แล้วคนในบ้านใส่ซ้ำ วิญญาณจะติดตามเข้ามาด้วย ในอีกมุมหนึ่ง บางคนก็เชื่อว่า ผ้าตากกลางคืนจะเจอของไม่ดีปลิวมาติด เช่น เศษผง เศษดิน หรือสิ่งไม่บริสุทธิ์ที่ผ่านมากับลมค่ำจะทำให้คนที่ใส่เสื้อผ้าผืนนั้น ป่วยง่าย ในสมัยก่อนที่ยังไม่มีไฟฟ้า ไฟถนน ราวผ้าตอนกลางคืนก็เป็นมุมอับ เสี่ยงมีงูหรือสัตว์มีพิษมาซ่อน เพราะแบบนี้ยายถึงห้าม เพราะไม่ได้กลัวผีอย่างเดียว แต่กลัวอันตรายจริง ๆ ด้วย ในทางวิทยาศาสตร์ ความเชื่อนี้มีเหตุผลซ่อนอยู่ กลางคืนอากาศชื้นทำให้ผ้าแห้งช้า เกิดเชื้อรา กลิ่นอับ เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค ถ้าคนในบ้านใส่เสื้อผ้าที่ตากกลางคืน ก็อาจป่วยได้ง่าย โดยเฉพาะเด็กหรือคนแก่ สุดท้ายแล้ว ผ้าธรรมดาผืนเดียว จะเชื่อว่าเป็นแค่ผ้า หรือเป็นบ้านของใคร ก็แล้วแต่ใจคน แต่ถ้าคุณลองเดินออกไปหน้าบ้านตอนตี 2แล้วเห็นผ้าปลิวแรง ทั้งที่ลมสงบ แล้วเงาดำนั้นมันซ่อนอยู่ตรงไหนกันแน่ เรื่องนี้ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ เพราะบางอย่างอาจยืมของเราอยู่ โดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วคุณล่ะ บ้านคุณเคยโดนห้ามตากผ้ากลางคืนไหม หรือเคยเจออะไรแปลกๆ เวลาเดินผ่านราวผ้าเปียกตอนค่ำ ถ้ามี ลองเล่าไว้ฟังหน่อย เพราะบางครั้ง เรื่องเล็กๆในบ้าน ก็อาจเป็นที่อยู่ของใครอีกคน